สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็มีส่งนก ไปสองจังหวัดครับ อุบลกับศรีสะเกษ รวมทั้งเบิดก็4 หางครับมื้อนี้ แล้วก็สิมาเตรียม กล่องใส่นกครับผม เดินทาง4 หางสองที่มีศรีสะเกษกับอุบล เตรียมกล่องกัน ส่งนกแลงนี่ครับแต่ว่าบริษัทก็ว่านกเดินทางตอนเช้า ส่งตอนแลงกับยามกลางคืนก็สิบ่ได้มันก็สิบ่กินอาหารดอกติ <laughs> ครับกล่องสิใส่ก็ บ่ทันได้เจาะ ใส่ใบไม้ล่ะพี่น้อง ใบไม้มันได้คายน้ำคายความชื้นออกให้นก เตรียมกล่องเตรียมกล่อง ใบไม้ใส่ เดินทางมือเดียวก็ใส่น้ำบ่เป็นหยังดอกครับ เดินทางสองมือขึ้นนี่ ใส่น้ำเขา ใส่น้ำกับปาดเอาขวด ก้นขวดน้ำ ขวดน้อยครับปาดแล้วก็ ติดให้มันดีครับติดข้างกล้อง เอากาวร้อนหยอดติด บ่ให้มันดิ้นไปดิ้นมาได้คันเป็นใส่น้ำเด้ครับ แล้วก็เอาสำลี ยัดลงใส่ ขวดน้ำ เทน้ำใส่ เขาก็สิค่อยๆดูดกินเนาะ หรือบ่ก็ฟองน้ำก็ได้ครับ ได้คือกัน คันว่านกเดินทางหลายมื้อต้องเฮ็ดจั่งซั้นครับ แต่นี่เดินทางมื้อเดียวคงบ่ต้อง แต่ผู้ใดเป็นคนริเริ่มเฮ็ดบุญเอาใบไม้ใส่นี่ก็เฮ็ดตามๆกันมาพี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำ ส่วนอาหารนี่บ่ค่อยอยากใส่ดอกพี่น้องเพราะว่าเราไปส่งพวกเขาสิเดินทางไปวางไว้มดมันขึ้นครับ พวกอาหารนี่บ่ใส่ดอก มดมันขึ้นนี่ไปจ่อไปยังนกไต เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเตรียมกล่อง มันนี่ก็จับนกใส่ เดี๋ยวมาจับนกใส่กล่องกันพี่น้อง ตัวนี้ส่งไปศรีเกษ ตัวนี้เป็นนกที่ผมจับเล่นประจำนะครับผม ตัวนี้ลูกป้อน คุณครับ บินเกาะหัวผมดูๆเนี่ยนะครับตัวนี้ ไปศรีสะเกษ วางไว้นี่สักก่อน ไปเอาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งขึ้นชั้นอยู่ครับพี่น้อง นี่ให้เขาอยู่นี่ก่อน นี่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เดินทางไปศรีสะเกษครับ เอาลงยากจักหน่อยเดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อน คุณครับนกลูกป้อน เดินทางแรงนี้ศรีสะเกษ บินไปเล่นอยู่เครื่องโต๊ะกับเขาพี่น้องตัวนึง ใส่กล่อง มานี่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 ถอดหัว ถอดเสื้อขา เฮ็ดมือเดียวเฮ็ดยาก อีกตัวหนึ่ง บินไปก่อนคุณมาเร็ว มานี่มานี่เร็ว มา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  มันสิบ่แล้ว เข้าไป เข้าไป ส่วนตัวนี้เดินทางจังหวัดอุบลล่ะครับผม อ้วนตึบเลย เอาเสือกออกก่อน เฮ็ดมือเดียวเฮ็ดเสี่ยงยากพี่น้อง ฟังครับ หาง ตัวที่สอง เดินทางอุบล อ้วนตึ๊บ ย่าง 4 เดือน เดินทางอุบล ไป ค้ำไปคูณให้เพิ่นเด้อ เที่ยวก่อนส่งไปไสเนาะ สมุทรปราการบ่ นกไปได้บ่กี่มื้อครับ นกอายุย่าง 6 เดือน FC เพิ่นเห็น <laughs> ข้างบ้านมีนกริ้วตัน อยากได้พี่น้อง นกบ่ทันเคยฝึกเคยหยังเลย เพิ่นเอาไปลงดินครับ ขันเสยล่ะครับ ขันเสยนกป่าลงมาหั้งบ่ติดคืน ว่าหลุดคืนว่าซั่น ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพนธ์ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ จั่งใดคัน FC ท่านใดสนอกสนใจลูกนกลุงพนธ์ก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ โชคดีมีเงินใช้อยู่ดีมีแฮงสุผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ